สวัสดีครับผม เจอกันแล้วกับนายหัวครับผม พ้อกันตอนเช้าๆ กับบรรยากาศครึ้มๆ แล้วมื้อนี้คือจั่งฝนสิตกแล้วมื้อนี้ นี่ล่ะพามายามลอบคือเก่าล่ะครับผม ใส่ไว้นี่ล่ะ คลองน้อยๆ นี่ล่ะ ทางหน้านี่ล่ะ โอ้ บรรยากาศครึ้มเลยพุ้นครับ ดอกไม้เห็นบ่ อยู่เทิงภูพุ้นขาวๆ พุ้น เริ่มบานแล้วดอกซากุระ นี่ล่ะหม่องเฮาใส่ไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับผม นี่ล่ะ โอ้ บ่ได้มายาม 2-3 มื้อเลย ยังบ่บุลอบก็ได้ โอ้ ยังอยู่ แต่ว่ามันสิถืกบ่นี่ มันคือจั่งฮอยคนมายามแท้ โอ้ มีอยู่เด้อพี่น้อง มีเด้อครับ โอ้ เข้าอยู่ ปลาโดใหญ่ ปลาโดใหญ่ครับ โอ้ นี่ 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 โอ้ บักโดใหญ่เลย นี่ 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 โอ้ ของแท้เลยนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ นี่มาแล้วครับ นี่ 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 เห็นบ่ อู้ หมานแล้วครับผม หนึ่งแต้ม โอ้ โดดออกซะละ <laughs> นี่ก็ปลาอย่างนี้ ปลาตะเพียนหน่อย เอาไว้ก็ เนี่ยมันแสบอ่ะ <laughs> อู้ ตกใจหมด เธอเลือกขึ้นมาเนาะ เพิ่นมาหาข้าวกินปลาน้อยบ่ เนี่ย อู้ หมานมาแล้วพี่น้อง หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้ว นี่ละ นี่หลังหนึ่ง นี่บ่เนี่ย นี่ปลาบ่เนี่ย โอ้ย ปลาน้อยก็เอาไปเติมกันเนาะ พอได้หมก ถิ่มแล้วก็โยนเลยให้เขา ยามแล้วก็โยนเลยให้เขานะครับ ไป ลุ้นกันต่อ โอ้ ได้บักโดมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ มาทัน นี่ โอ้ บ่มี ถิ่มไว้ให้เขา โอ้ หมานมาแล้ว ตัวใหญ่ หลังนึงอยู่นี่ละ มีอยู่ ว่าตะเพียนไง โอ้ นี่ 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 นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง โอ้ ตะเพียนไงมาแล้ว โอ้ เห็นบ่ เพียนไง นี่ นี่ สองตัว จับออกเลย หลายมื้อแล้ว สามมื้อ โอ้ หมานอยู่เด้อพี่น้อง มีอีกอยู่เด้อครับ บ่ได้หมกอยู่เด้อนี่ น้อยนี่ ดูใหญ่กับมาเนาะมื้อนี้ ก็โยนไว้ให้เขานี่ล่ะ ไป ลุ้นต่อ มีบ่น้อหลังนี่ หลังนี้บ่มี บ่มีเลย ปลาบู่ตัวหนึ่ง นี่ทุกคน โอ้ย มีปลาบ่เนี่ย คือหกเลย โอ้ มีอยู่ครับ โอ้ เผื่อ รัวแล้ว รัวแล้วนี่ ไม่ เดี๋ยว เทเบิ่ง อู้ หมานอยู่ มีอยู่เด้อ นี่ ปลาหยังวะ อู้ ปลาหลุด เดี๋ยวก้อนหิน เอาก้อนที่เทแล้ว เทเอาเลย ตอกนี่ โอ้ หลายอยู่ โอ้ หมาน โอ้ หมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เทออกเลย นี่ โอ้ หลายตัวอยู่ ได้การอยู่ อันนี้เอาปกไว้ก่อน ปกจอมไว้ เบิ่งครับผม หลังหนึ่งอยู่ในนี่เลย เฮ้ย ปลาหลดไง หลดไงสองตัว หลดไงก็เอา หลดไงสองตัว ขาวตัวหนึ่งตาย นี่ หลดไงก็เอาครับผม โอ้ อย่างหมานเลยมื้อเนี่ย สุดยอดครับผม นี่อ่ะ เห็นไหม โยนไว้เก่าละ พอได้กินอยู่เด้ครับ ใส่ไว้ก็ได้ หลังนึงอยู่นี่ล่ะ มีบ่ มีบ่ เจอรุ่นนำกัน โอ้ โอ้ มีอยู่ปลาขาวหน่อย เอาคือเก่า มีอยู่เด้อ นี่ก็ได้ เนี่ย เนี่ย ถือคือกันเด้อครับ หลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาก้อนหินออกก่อน มีอยู่ หลังนี้ก็ถือว่ามีตัวอยู่ โอ้ ได้หมกอยู่เด้นี่ พี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ หมานขนาดครับผม ง่ายลอบกันนะ คนเห็นหลายบ่ท่า คนเห็นหลายบ่ท่า เดี๋ยวย้ายไว้ก่อน ย้ายหม่องครับ โอ้ นี่หมานอยู่เด้อ มีปลา มีปลา โอ้ มีอยู่เด้อหลังนี่ หลังนี่มีอยู่เด้อครับ นี่ มีเด้อหลังนี่ โอ้ มีอยู่นี่ มีอยู่ เทออกเลย เนี่ย มันตายตัวนี้ ทิ้ง ดูครับนี่ โอ้ ได้หลายอยู่มื้อเนี่ย หมานอยู่ครับผม เนี่ย คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย หมานคือเก่าครับผม อันนี้ปลาจนไง เพีย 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 จนไง ปลาตะเพียนไงครับผม ได้หมกแค่ละ โอ้ นี่ครับผม เห็นบ่ มันสะท้อนเสียงบ่ เอาคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ นายหัวก็สิลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิมา มีมายามสิถ่ายเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับผม